ปรบมือต้อนรับสีม่วงสีฟ้าและสีชมพูปรบมือต้อนรับการแสดงของสีเหลืองค่ะบุษราคำแดนซ์ค่ะ
โอ้นี่ถ้าเต้นตอนเย็นเมื่อวานฟ้าผ่าไปแล้วฮะ
ทีมสีทองค่ะ เหลืองทองค่ะ